นั่นแหละครับ ผมเอาดินกว้างเอาไว้ <laughs> ดักแบบแรกๆ ได้ไหม โอ้ ได้นะครับ เฮ้ยจ้า ก็ได้เยอะเลยนะครับ ปลาไหลสองคืนนะ ที่ผมดักเอาไว้นะครับ คืนนี้ได้ตัวใหญ่ๆ นะครับ คืนก่อนได้ตัวเล็กๆ นะ สวัสดีตอนตี 10 แก่ตี 11 แล้ว ก็เพิ่งไปดูกระบอกลันดักปลาไหลเสร็จนะครับ <laughs> ก็ที่ได้ไปดูกระบอกลันดักปลาไหลช้านะครับ ก็เพราะว่าไปเก็บลูกมะระอยู่นะ ลูกมะระก็ได้เยอะนะครับ ก็เลยไปดูกระบอกลันดักปลาไหลช้านะ ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ เพิ่งได้ไปดูมา ก็ตอนที่ไปดูกระบอกลันดักปลาไหลนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ <laughs> ก็มาถ่ายตอนที่เทปลาไหลหวานนะครับ มา ก็ได้เยอะอยู่นะวันนี้ ก็ดักแค่สองกระสอบนะครับ ลันจำนวน 40 กระบอกนะ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ เก้ากูนะครับ สองตัว น่าว่าตายตัวนี้ ตายจริงนะครับ ตายหนึ่งตัวเลย แล้วก็ได้ปูสองตัว ตัวเล็ก อ้าว สูญ สูญเลยอะ สูญหนึ่งตัว ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ อ๋อ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หลายตัวอยู่นะ เขียนได้ เก้ากู เก้ากูแล้ว ตายตัวนี้
ไม่ก้องเนาะ
ตายแล้ว ตายสามตัวเลยเหรอ นี่ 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 ตัวนี้
ได้
ตัวใหญ่
นั่นนะ
ใหญ่สุดแล้วทั้งหมดเลยที่ได้มา นี่
โอ้ย แป๊บนะ
นี่ ใหญ่จริงตัวนี้ <laughs> น่ากลัว โอ้
เก่งจริงนะ
โอ้ อย่างตัวเลยล่ะตัวใหญ่ นึกว่าได้ตัวเดียว ได้สองตัว เต็มปูหนึ่งตัว
โอ้ย
ปู ที่ไม่ออกนะปู โอ้ ที่ไม่ออก ออกยาก จะได้ละตัวนี้ก็ไม่แหลกแรง
อันนี้
ตัวที่รุดอย่างอยู่เลยมา รุดแต่ตัวกันละ ไม่อยู่แล้ว ไปเสียแล้ว อันนี้ก็รอบแรกนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ตกอะไรนี่ เป็นแผลอยู่ ตัวนี้ไม่รู้โดนอะไรมา เป็นแผลเลย ไม่รู้อะไรโจกัด เอาแหงเรื่องกัดรอบหนึ่งเลยนะครับ รอบนี้ตัวเล็กๆ ไป ตาย ออกเป็น นึกว่าตาย ขึ้นนิ่งๆ อย่างตัวเลย ตัวใหญ่ งาน ใหญ่จริงตัวนี้ ใหญ่สุด จับไม่ค่อยติด ใหญ่เกิน
นั่นน่ะ ปีตานี่เอาอยู่ด้วยกันนะ
<laughs> ตัวใหญ่นะครับ เอาใส่ไปก่อน ตัวเล็กไปรอบนี้ เฮ้ย กินไม่ค่อยถูกไหม มาได้มา เลย ตัวสุดท้าย ตัวเล็ก หมดแล้ว ก็โอเคนะครับ ผมก็ได้เทปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาดูปลาไหลกันนะครับ ว่าผมได้เท่าใดนะ ก็ปลาไหลตายนะครับ ปลาไหลตายได้สามตัว <laughs> ไม่ใช่ปลาไหลตายได้สามตัว ไม่ใช่ปลาไหลตาย ก็ปลาไหลตายนะครับ ตายสามตัวนะ อันนี้ปลาไหลเป็นนะครับ ปลาไหลเป็นได้หลายตัวเลยนะ เห็นไหม ก็เดี๋ยวลองเอาไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าจะได้กี่โลนะ ได้กี่กิโล ได้ 3 กิโล 4 ก็เหลือ 2 กิโล 4 นะครับ หักน้ำหนักตั้ง 1 กิโลด้วยนะ เหลือ 2 กิโล 4 ก็ปลาไหลสองตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆ นะ ก็ผมจะเอาไปเลี้ยงนะครับ ผมมีบ่ออยู่นะ ผมทำเอาไว้แล้ว หลายเดือนที่แล้ว <laughs> ก็ผมได้จับเอาไปขายบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ ก็ยังมีปลาไหลอยู่เลยนะครับ ก็มีปลาไหลมาทำเข่งด้วยนะครับ มันทำเข่งเอาไว้ไข่นะครับ ไม่รู้ว่าเข่งปลาไหลไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเข่งปลาไหลนะครับ ตรงนู้น ก็ผมเอาปลาไหลสองตัวนี้มาปล่อยในบ่อนะครับ สองตัวเล็กๆ เทไม่ลง เอามาขุนเอาไว้ก่อนนะครับ ให้มันใหญ่ก่อนนะ แล้วก็ค่อยจับไปขายแล้วนะ ก็ผมได้จับไปหลายตัวแล้วนะครับ ในบ่อนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ก็ปลาไหลวันนี้นะครับ ที่ผมได้นะ ผมก็ยังไม่ได้เอาไปขายก่อนนะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะ ค่อยเอาไปขายวันหลังนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะไปดักหลาวนะ ก็เลยจะเก็บเอาไว้ไปขายทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปหลายครั้งนะ สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ผมเตะปลาไหลให้ดูนะ คลิปนี้ผมก็พาทุกคนมาดูกระบอกลันดักปลาไหลกันนะครับ วันนี้ก็มาแต่เช้าเลยนะ มาตอนเที่ยงไม่ไหวนะครับร้อนเกินนะ วันนี้ก็มาตอนเช้าเลยนะครับ มาเก็บกระบอกลันดักปลาไหลนะ ก็โอเคนะครับ เราไปดูกระบอกลันดักปลาไหลกันเลยว่านะ ไปครับ โอ้ ได้นะครับ ตัวใหญ่ด้วย กระบอกนี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเล็กนะ ยกสองกระบอกได้สองกระบอกเลยนะครับ ได้มาสองตัวอยู่เลย ได้ โอ้ตัวใหญ่เลยนะครับได้ เห็นไหม ดูไม่เห็นนะครับ อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่ ตัวใหญ่นะกระบอกนี้ได้ โอเค นำมาแล้วตัวใหญ่นะครับวันนี้ ก็เหยื่อที่ผมจ่ายก็จะเป็นเหยื่อปลานิลเหมือนเดิมนะปลานิลต้มนะครับ ผมจ่ายเหยื่อปลานิลต้มตลอดเลยนะ ก็เพราะว่ามันผมจ่ายเหยื่ออื่นมันไม่ค่อยข้าวนะครับ ใส่เหยื่อปลานิลนี่มันจะข้าวดีนะ ได้ไหมกระบอกนี้โอ้ย ตัวใหญ่นัดตัวนี้โอ้ยจ้ะ ไอ้ยาอะไรล่ะตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ลงหนังตึบเลยนะครับ ได้ตัวใหญ่แล้ว ได้แล้วนะครับ 9 กูนะ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็ผมดูลั่นได้มาหนึ่งกระสอบแล้วนะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่นะ เด็กเดียวต่างนี้นะครับ ต่างนี้ได้หลายตัวเลยนะ 3-4 ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ดูมาเสร็จแล้วนะหนึ่งกระสอบก็ยังเหลืออีกหนึ่งกระสอบเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ไปดูอีกหนึ่งกระสอบกันเลยนะ กระสอบแหลกกามันอยู่ <laughs> โอเคนะครับก็ ตอนนี้ผมมาถึงไม้ที่ซ่องแล้วนะ อยู่ในสวนปาล์มนะครับไม้นี้ ก็กระสอบแหลกผมดักเอาไว้ในลูกกู้กลางหน้านะครับ กระสอบที่ซ่องนี้ผมดักเอาไว้ในสวนปาล์มนะ ก็ช่วงนี้บ้านผมน้ำมันแห้งนะครับ ก็เลยดักปลาได้ยากนะ ก็พอหาดักได้นะครับในสวนปาล์มนะ แต่ถ้าดักในลูกกู้ในน้องนะครับ มันไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะ จะดักได้ในสวนปาล์มอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ โอเคครับมาดู กระบอกลันกระสอบที่สองกันนะ ก็นี่นะครับสภาพไม้ที่ผมดักนะก็จะมีหญ้าเยอะๆแบบนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้มีตัวไม้นะครับ <laughs> มาดูกระบอกแหลกกันก่อนนะครับ นักๆน่ามีตัวนะครับ มีไหมมีไหม โอ้ไม่มีนักอะไรวะ นึกว่าได้นะครับไม่ได้นะ ได้ตายไหม ไม่ตายนะครับลงหนังตึบเลยนะตัวใหญ่แล้ว <laughs> วันนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆ 2-3 ตัวแล้วนะ โดนแล้วนะครับตัวนี้ ใช้ได้ตัวนี้ไม่เล็กไม่เล็ก ก็ลั่นกระสอบที่สองนี้ได้มาร่องตัวแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆพี่ กระสอบเล็กได้ตัวเล็กๆ <laughs> ได้ไหม โอ้โห ตัวใหญ่ ดำเมียมเลยนะครับ นี่เห็นไหมวับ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 อยู่ ตัวเอามากนะครับตัวนี้ โอ้โห ตัวใหญ่แล้วนะครับ ป้านเลย ไอ้ยะ ตายนะครับตัวนี้ เหงือกออกเต็มเลยนะ ตายหนึ่งตัวแล้ววันนี้ เรียกว่าตายสามตัว วันนี้ตายหนึ่งตัวแล้ว ได้นะครับหนึ่งตัวนะ ตัวใหญ่ด้วย นี่นะครับ ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ โอ้ ได้แล้วนะครับ ตัวใหญ่เหมือนเดิม ได้แต่ตัวใหญ่ๆ ก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนะ นี่นะครับ เห็นเลยนะ วันนี้ได้ตัวใหญ่ๆเยอะเลย ก็วันนี้ที่ได้ตัวใหญ่ๆนะครับ ผมก็คิดว่าที่นี้น่าจะไม่มีใครมาดักตีนะ ปลาไหลก็เลยตัวใหญ่นะครับ ถ้าที่ไหนมีคนดักเยอะนะครับ แสดงว่ามีปลาไหลตัวเล็กๆนะ แต่ว่าที่นี้ผมมาดักนะครับ ก็ได้ตัวใหญ่ๆไปนะ ไม้นี่กวยมาซ้ำแล้วนะครับ <laughs> เว้นไว้ก่อนดัก4-5 วัน แล้วกวยมาดักไม่แล้ว ก็โอเคนะครับ ไปดูกระบอกลันดักปลาไหลกันต่อนะเหลือไม่กี่กระบอกแล้วนะครับ ก็ทีนี้เหลือไม้สุดท้ายแล้วนะครับ ดักเอาไว้3กระบอกนะน้ำแห้งๆนะครับ อยู่ในลูกกูน้องนะครับ ลูกกูนี่ก็แหลกก่อนที่ผมมาใส่ตุ่มนะ ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ ตอนที่ผมมาใส่ตุ่มดักปลาไหล ตอนนี้น้ำมันแห้งนะครับ ยังอยู่แค่นี้นะน้ำ ผมก็เลยลองเอาดักไว้3กระบอกนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เห็นกระบอกยาวไปเลยนะ น้ำมันแห้ง แต่ได้นี่คือปลุก ไม่ได้นี่คือปกติ ได้ไหม เนี่ยไม่ได้ ยังมีเยื่ออยู่เลย ปกตินะครับถ้าไม่ได้ <laughs> ถ้าได้นี่คือว่าแปลก <laughs> ก็ยังเหลืออีก2กระบอกสุดท้ายแล้วนะ น้ำเองหมดแล้วนะครับบ้านผมตอนนี้ ปลาไหลก็เริ่มดักยากขึ้นแล้ว มาดูกระบอกนี้กัน ผมเอา กระบอกลันกว้างไปในดินเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ปลากระบอกลันตรงนู้นนะครับผมก็เอาไว้ตึงน้ำนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม นู่นนะครับผมเอาดินกว้างเอาไว้ <laughs> ดักแบบแปลกๆได้ไหม โอ้ได้นะครับ เฮ้ยจ้า น้ำแห้งๆแบบนี้ก็ยังได้นะ ดักปลาไหลไม่จำเป็นต้องมีน้ำเยอะก็ได้นะครับ <laughs> นี่ได้มา1ตัว กระบอกลันกระเบนนะครับ ไม่สมบูรณ์ <laughs> ปากกระเบน ยังได้ตัวนะครับ เอา มาดูกระบอกสุดท้ายกันนะครับตรงนี้ ดักเอาไว้เหมือนกัน ก็ดักเอาไว้แบบเดียวกันเลยนะครับกว้างดินไว้เหมือนกัน นี่ เห็นแล้วกระบอกลันตั้งยาวอยู่ ตรงนู้นตาย ตรงนี้ปากนะครับ นี่ ปากกระบอกลันยังไม่จมน้ำที่นะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็สรุปว่า ในน้องน้ำเองนี่ได้มา1ตัวนะครับดักเอาไว้3กระบอกนะ ก็โอเคนะครับผมก็ได้เก็บกระบอกลันดักปลาไหลมาเสร็จแล้วนะ ก็2กระสอบนะครับผมดัก โอเควันนี้ก็ได้ตัวใหญ่ๆอยู่ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเตะปลาไหลกันว่านะ ไปครับ อันนี้ปลาไหลเล็กว่านะครับ ที่ผมดักได้นะยังไม่ได้เอาไปค่ายที่นะครับ ก็จะเอาไปค่ายทีเดียวกับวันนี้นะ ตัวใหญ่เป้นะครับวันนี้ได้ <laughs> ตัวเล็กกับตัวใหญ่เลย นี่ก็ใหญ่ลาว สองตัว อันนี้ตัวเล็ก เอา ว้า <laughs> เอาลาว อันนี้ตายนะครับ ตายหนึ่งตัวนะวันนี้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะครับ <laughs> โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่สุดเลย นี่นี่นี่เห็นไหม <laughs> ตัวใหญ่เป้วันนี้ นี่ ตอนนี้นะครับปลาไหลสองคืนนะที่ผมดักนะครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับปลาไหลสองคืนนะที่ผมดักเอาไว้นะครับ คืนนี้ได้ตัวใหญ่ๆนะครับ คืนก่อนได้ตัวเล็กๆนะ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาไหลไปขายนะ ผมก็เอาปลาไหลตายไปขายด้วยนะครับ ปลาไหลตายกิโลละ 30 นะ ก็จะเอาไปขายด้วยนะ ซึ่งส่วนปลาไหลเป็นก็เอาไปขายเหมือนกัน <laughs> ปลาไหลเป็นนี่ได้เยอะเลยนะ เต็มซอบ <laughs> หลายตัวอยู่นะครับ โอเคครับ ไปเอาปลาไหลไปขายแล้วนะ ก็โอเคนะครับ ผมก็ได้เอาปลาไหลไปขายเรียบร้อยแล้วนะ ก็ราคาปลาไหลวันนี้นะครับ ก็กิโลละ 140 บาทนะ ก็น้ำหนักปลาไหลของผมนะครับ ก็ได้5กิโล5นะครับ แล้วก็ได้ตังมา770นะครับ แล้วก็บวกปลาไหลตาย36บาทด้วยนะครับ ก็เป็น806บาทนะครับ แล้วก็ผมซื้อเหยื่อมา30บาทนะครับ ก็เหลือ776บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สรุปว่าผมดักปลาไหล2คืนนะครับ ก็ได้5กิโล5ขีดนะ ก็ตังก็ได้มา700กว่าบาทนะครับ ก็พอได้เก็บไปเติมมันรถลานะ <laughs> ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เจอกันใหม่แล้วนะคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ